กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้กินหมูทอดนะคะกับแจ่วค่ะแจ่วแซ่บๆ อืม เป็นไม้สีเขียวดอกไม้สีชมพู สีเหลือง โทนสีเขียวนะคะ โทนสีเขียว แต่ของจริงสีฟ้านะเชื่อไหม ว่าของจริงสีฟ้า เดี๋ยวให้ดูของจริงนะดู มุมนี้ไว้ สีฟ้าไหม ดอกสีฟ้า สีเหลืองสีชมพู ไม่ใช่โทนสีเขียวแล้วนะ นี่แหละเขาเรียกว่าโลกโลกออนไลน์ เห็นมายากลแล้วที่เนี้ย อยากหน้าเรียวกว่านี้ทำไงคะ สักครู่สักครู่ อะไรละละละ อยากสวยเปรี้ยวกว่านี้ อะไรละละละ ใส่ตังหูด้วย เห็นไหม มันคือมายาชัดๆ <laughs> กินข้าวมาเด้อจ้ากินข้าว หมูทอด แจ่ว แซ่บๆ แซ่บหลายแซ่บโพ โพดแซ่บโพ